สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าก็ได้ประกาศลงโทษนิโคลัสเบนเนอร์ครับหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กหนึ่งนัดและปรับเงินอีก หนึ่งแสน ยูโรหรือประมาณ สี่ ล้านบาทครับหลังจากเจ้าตัวทำประตูได้ในเกมที่พบกับโปรตุเกสนะครับแต่ว่าการแสดงท่าทีการดีใจมีการโชว์เกงบ็อกเซอร์ครับแต่ประเด็นสำคัญคือโฆษณาที่แฝงอยู่บนกางเกงบ็อกเซอร์ของเจ้าตัวนั่นเองครับซึ่งการโชว์ยี่ห้อ Paddy Power ซึ่งถือว่าเป็นการขัดต่อกฎของยูฟ่าในแง่ของการโฆษณาสปอนเซอร์ครับทำให้นอกเหนือจากโดนปรับ หนึ่งแสน ยูโรแล้วเจ้าตัวยังโดนห้ามลงสนามอีกหนึ่งแมตช์ด้วยกันครับส่วนความเห็นของทางฝั่งนิโคลัสเบนเนอร์ครับก็ออกมาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้นะครับว่าเขามองว่ามันเป็นเพียงแค่กางเกงขาสั้นที่เขาใส่เพื่อนำโชคเท่านั้นครับและเขาก็ใส่กางเกงตัวนี้มาตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำและเขาไม่รู้มาก่อนเลยครับว่ามันจะเป็นการทำผิดกฎและเพิ่งจะมารู้เมื่อโดนปรับและโดนแบนนี่เองครับซึ่งการแบนดังกล่าวก็จะทำให้นิโคลัสเบนเนอร์ดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในปี สองพันสิบสี่ ที่ทีมโคนมจะเปิดบ้านพบกับเช็กในวันที่ แปด กันยายนนี้ครับ ทางด้านมิเชล พลาตินีประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจเหล่าบรรดาแฟนบอลทีมชาติโครเอเชียที่แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมด้วยการเหยียดผิวใส่มาริโอบาโลเตลลี่กองหน้าทีมชาติอิตาลีพร้อมระบุว่าได้เตือนไปยังสหพันธ์ฟุตบอลโครเอเชียแล้วเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยในเวลานี้สหพันธ์ฟุตบอลโครเอเชียกำลังเผชิญกับการถูกลงโทษจากยูฟ่าหลังจากที่แฟนบอลของตัวเองกว่า ห้าร้อย คนใช้วาจาและแสดงพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติด้วยการโยนกล้วยใส่มาริโอบาโลเตลลี่ในเกมที่ทีมชาติอิตาลีพบกับโครเอเชียในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม สี่ โดยส่วนใหญ่แล้วการเหยียดผิวมักจะใช้คำว่า monkey ครับซึ่ง monkey ก็คือลิงที่ชอบกินกล้วยนั่นเองครับซึ่งการโยนกล้วยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเหยียดผิวของชาวโครเอเชียกลุ่มนี้ที่มีต่อมาริโอบาโลเตลลี่ครับ ในขณะที่สหภาพฟุตบอลรัสเซียก็ถูกสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าตัดสินลงโทษปรับเงินจำนวน สามหมื่น ยูโรหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทจากเหตุการณ์ที่แฟนบอลรัสเซียสร้างความวุ่นวายและขว้างพลุไฟรวมไปถึงการแสดงป้ายข้อความที่ไม่เหมาะสมในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ นัดที่ สอง ที่รัสเซียเสมอกับโปแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเรื่องดังกล่าวยูฟ่าก็ได้แถลงการผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนอกจากนั้นทางสหพันธ์ฟุตบอลโปแลนด์ก็ยังถูกสั่งปรับเงินจำนวน สี่พัน ยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทด้วยเช่นกันครับหลังจากที่แฟนบอลสร้างความวุ่นวายขว้างพลุไฟในระหว่างเกมเดียวกัน